อุ้ยก็จะเป็นอย่างนี้เลยยำสิบบาทจ้าทุกอย่างสิบบาทไปเลยเลือกยำได้หนึ่งถ้วยก็ขายนะจ๊ะขายไหมจ๊ะขายไหมคะเออใครที่แบบว่ามีงบน้อยๆก็สามารถมาทานได้นะคะอุ้ยลงไปแล้วหนึ่งจานยำสิบบาททุกคนนี่ยำปลาหมึกจ้ามากินยำไวๆบ้างกรอบได้ไหมได้เนาะ
ได้ได้
อืมยำหมึกจ้า
หมึกกับลูกชิ้นอะไรเด้งๆนะลูกชิ้นกุ้ง
อืมกินได้เลยเพลินกินเรื่อยๆแล้วคือกัดเข้าปากปุ๊บของสดก็คือจบแล้วร่อยแล้วเนาะกินได้เนาะ
ทุกคนวันที่ ยี่สิบ นี้หนูหรี่จะปล่อย เอ็ม วี เพลงใหม่แล้วนะคะ ฝากทุกคนเข้าไปฟังติดตามได้ที่ช่อง YouTube หนูหรี่นะคะ
แต่ก่อนคุยกันทุกวัน เดี๋ยวนี้ไม่คิดถึงกันบ้างเลยเหรอ หน้าก็ไม่ได้เจอกันเธอทำได้ยังไง อาจเพราะเราไม่ได้ชัดเจนตั้งแต่แรกใช่ไหม เธอถึงได้เดินหายไป ปล่อยฉันให้คิดถึง แต่ก่อนคุยกันทุกวัน เดี๋ยวนี้ไม่คิดถึงกันบ้างเลยเหรอ หน้าก็ไม่ได้เจอกัน
เฮ้เพื่อนๆสวัสดีค่ะกลับมาพบกับหนูหรี่อีกแล้วนะจ๊ะรีรีนูรีรีนูรีทุกคนตอนนี้นะคะหนูหรี่อยู่ที่พัทยาค่ะทุกคนซึ่งวันนี้เรามาตามรอยแม่ชิเน่บอกว่าเป็นร้านยำที่ถูกมากๆถูกแบบไม่เคยเจอราคานี้มาก่อนแต่ไม่รู้ว่า
ถูกวัวตายควายล้ม
ถูกวัวตายควายล้มถูกเป็นปลือทุกชิบให้ทุกแขตายนะคะอ่ะชื่อร้านว่ายำสิบบาททุกคนอยู่ที่พัทยานะคะซึ่งแถวนี้อยู่ที่เขาตาโล
เออ ซอยเนินพับหวาน
ซอยเนินพับหวานเขาตาโลนะคะนี่ชีเน่ก็มาด้วยนะคะ
อยู่ตรงหมู่บ้าน Royal Park Hill นะคะ
ใช่เราจอดรถอยู่ตรงข้ามหมู่บ้านนี่ Royal Park Hill อย่างนี้เลยเดี๋ยวกำลังจะลงรถไปร้านยำซึ่งร้านยำเนี่ยอยู่ข้างหน้านี้เลยนะคะความพิเศษยังไงบ้างแม่มาแล้ว
เออ มีสิบบาทเขาก็ยำให้สมมติว่าคุณแบบเลือกหนึ่งถ้วยเหมือนเหมือนจังหวัดกระบี่จังหวัดกระบี่จะมีอะไรติ่มซำเป็นถ้วยเป็นถ้วยแบบนั้นใช่ไหมทุกคนแล้วก็คือถ้วยหนึ่งก็คือสิบบาท
อ่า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  ติ่มซำติ่มซำ อ่าค่ะ อืม
สิบบาทให้เขาเขาก็ยำให้เลยหนึ่งจานก็สิบบาท
อ๋อ ถ้วยละสิบบาทสิบบาทแล้วแต่เลือกว่าเราจะเอาอะไรไปยำ
แกลองคิดว่าแกมีเงินหนึ่งร้อยบาทแกกินได้กี่เมนู
อ่ะ กินได้สิบเมนูถูกไหมเออหนึ่งร้อยบาทกินได้สิบเมนู
เอ อ ปังมาก แล้วเขามีของให้เลือกทั้งหมดกว่าสามสิบรายการก็จะมีแบบว่ามาม่าวุ้นเส้นมีเห็ดปูอัด
ปูอัด ก็ตามราคาเนาะ
โอ้ มีแซลมอน
แซลมอนก็มีเหรอ
แซลมอนกุ้งเอาเป็นชิ้นๆเลยแซลมอนกุ้งหอยกุ้งหอยปูปลามีครบ
อ่าเดี๋ยวไปดูกัน อ่ะเดี๋ยวไปดูว่ารสชาติจะเป็นยังไงด้วยทุกคนถ้าเราซื้อแค่สิบบาทเขาก็ยำให้ใช่ไหม
อืม ใช่ร้านเขาก็จะเป็นแบบว่าร้านแบบบ้านๆง่ายๆอยู่ริมถนนทุกคนเลยแบบว่าเป็นเพิงๆอ่ะแล้วก็มีโต๊ะให้นั่ง
อืม อืม ซึ่งตอนนี้เอาจริงยายอ่ะลงไปตั้งแต่มาถึงร้าน
ก็บอกว่าสิบบาทยายก็รีบลงเลย
เพราะว่า
เออ
เข้ามาแล้วอย่าลืมทำอะไรคะ
กดไลค์กดแชร์ให้ยายด้วยนะ กดกระดิ่งดุ้งดิ้งดุ้งดิ้งด้วยค่ะ
เออ
เอ อ
กดส่งดาวด้วยนะคะถ้าเกิดว่าใครเป็นสายเปย์นะคะเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านจ้าจะกินข้าวมันไก่เหรอโอ้ยข้างๆเป็นร้าน่ข้าวมันไก่ด้วย
ใช ข้าวมันไก่ร้อยเอ็ดมาถึงกินข้าวมันไก่ก่อนเลยข้าวมันไก่หนังแล้วก็ตรงปีกๆมันๆใกล้ๆจุดๆมันๆไปร้านยำเด้อข้าวมันไก่ก่อนหนึ่งหลังจากข้าวมันไก่ก็เดินมาเลยจ้า
เดินมาอย่างนี้เลย
อ๋อ
ดีนะมาแบบคนยังไม่เยอะโอ้ยตรงนี้เขามีหม่าล่ามาแล้วสิบด้วยใกล้ๆกัน
ใช่หม่าล่าก็อร่อย
ยำสิบบาทจ้าทุกคนจ้านี่ป้ายร้านนะคะ
ยำสิบบาท เขาก็จะมีหุ่นยนต์ด้วยนะ
นี่ หุ่นยนต์อะไรหุ่นยนต์ไล่
หุ่นยนต์คอยนี่ไล่แมลงวัน
ไล่แมลงวันโอ้ยก็จะเป็นอย่างนี้เลยอู้ ก็จะเป็นถ้วยถ้วยถ้วยอย่างนี้เลยบรรยากาศร้านก็ประมาณนี้นะคะทุกคนโอเคเดี๋ยวเรามาสั่งแล้วก็ถามแม่ค้าดูว่าได้ข่าวว่าสั่งถ้วยหนึ่งก็ยำให้เหรอคะ โอ้ยอย่าพูดพูดพร้อมเพรียงกันด้วยนะแม่ <laughs> ยำสดเลยใช่ไหมคะไม่ได้เป็นน้ำอุ้ยยำสดๆจริงๆด้วยนะเขามีแบบแท่นยำเรียบร้อยเลยเอออะไรลูกชิ้นอะไรแม่
ใช่มีเคาน์เตอร์ยำ เอ็นไก่สิบบาท
มาดูตั้งแต่แรกเลยว่ามีอะไรให้บ้างนะคะปูอัดเนาะปูอัดแบบนี้สีแดงแล้วก็เป็นปูอัดแบบนี้นะคะแล้วก็เป็นอันนี้อะไรนะคะเอ็นไก่ใช่ไหมคะ
เล็บมือนาง ไก่บดไส้กรอกไก่ ไก่ยอ อุ้ยหอยแครงก็มี สิบ บาท หมึกสด กุ้งสด ลูกชิ้นบัวลอย ลูกชิ้นลักบี้ปลา หมึกหลอด ไข่แดง หอยแมงภู่ เต้าหู้
แล้วก็ลูกชิ้นหมู หมูยอหมูสับอ๋อนี่ไงแซลมอนแซลมอนนะคะยำสิบบาทจ้า ทุกอย่างสิบบาทไปเลยเลือกยำได้หนึ่งถ้วยก็ขายนะจ๊ะขายไหมจ๊ะ ขายไหมคะ เออเดี๋ยวหนูรีก็เลือกเลยนะว่าจะเอาอะไรบ้างถามยายก่อนว่ายายจะเอาอะไรจิ้มเลยให้โควต้าห้าอย่างให้
ยายเอาอะไร
เอฟ ซี ดูว่ายำได้จริงหนึ่งถ้วยเนาะหนึ่งอย่างสิบบาทมีจริงๆเอาอันนี้อ่ะเต้าหู้หยิบเลยแปลงหยิบอันไม่เต้าทีในลูกชิ้นกุ้งอันไหนเอ่ย
ลูกชิ้นกุ้งอะแก
นี่หยิบไปเลยสรุปกลายเป็นยำลูกชิ้นค่ะขอนี่ด้วยนี่นี่ขอหอยด้วยหอยลงไป นี่แซลมอนหมูสับด้วยขอหมูสับเดี๋ยวไปเลือกเอาแค่แบบบางถ้วยก็ได้เดี๋ยวแล้วก็รวมยำรวมเดี๋ยวไปเลือกให้เอาอะไรบ้าง
อยากกินยำก็มีมากมาย ตักได้เลือกเองได้หลายยำ
ตอนนี้ก็คือยำมาม่าอยู่น้ำยำต่างๆทุกคนค่ะอุ้ยน้ำปลาร้าน้ำน้ำยำน้ำปลาน้ำมะนาวพริกดูพริกอืมทำการลวก นี่อันนี้ก็คือสิบบาททุกคนนี่ใครที่แบบว่ามีงบน้อยๆก็สามารถมาทานได้นะคะแต่จะอิ่มหรือเปล่าไม่รู้นะอีกเรื่องนึงมีเงินแค่สิบบาทก็สามารถกินยำร้านนี้ได้แล้วทุกคนจริงๆนะแต่อาจจะไม่อิ่มก็อาจจะเพิ่มเป็นยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หนึ่งร้อย <laughs> หรือไม่อิ่มจริงๆก็ข้าวมันไก่ไปเลยจ้ะนับบวกกับยำนี่มาดูเขายำดีกว่า นี่ยำจานต่อจานจริงๆนี่ปลาหมึกแม่จีเน่มีอยู่สองชิ้นก็คือยำอย่างนี้เลยสิบบาทเห็นไหมโอ้ยลงไปแล้วหนึ่งจาน อุ้ยก็เป็นยำอุ้ยสิบบาทก็ถือว่าเยอะนะเนี่ยพอได้เครื่องแล้วอะทุกคนได้ทั้งน้ำยำได้ทั้งหมึกได้ทั้งมะม่วงนี่สิบบาทนะคะ
อืม
ยำสิบบาททุกคนนี่ยำปลาหมึกจ้า
มีหนึ่งร้อยบาทกินได้สิบอย่างจ้า
ใช่บางคนคือแบบว่าอยากกินหลายๆอย่างไง
อืม ใช่
ยอมเสียเวลายืนยำทีละจานอ่ะถ้าเกิดลูกค้าสั่งแบบหนึ่งอย่างก็ยอมเลยอ่ะดูดิน่ารักมากทำไมขายสิบบาทคะ
ถ้าช่วงนี้อะค่ะอยากอยากให้แบบว่าทุกคนเข้าถึงได้อ่ะสิบยี่สิบมีสิบยี่สิบก็ทานยำได้ใช่ซื้อง่ายขายคล่อง
อ่า ก็ทานยำได้เนาะ ซื้อง่ายขายคล่องนี่นี่ของชีเน่อู้แต่สีน้ำยำเขาดูแบบ
ใช่
อืม
สีแซ่บอยู่นะ
ตีนไก่นะกินมาก
สีน้ำยำดูแซ่บ อันนี้ยำแบบไม่ปลาร้า อ่ะประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยวรอชิมกันดีกว่าจ้า อันนี้แบบเป็นเหมือนยำรวมมาม่าทุกคนเพราะว่าเราใส่มาม่าไวๆลงไปอย่างนี้นะจ้ามาจ้ามาเริ่มกินกันดีกว่าค่ะข้างๆก็เป็นหม่าล่ามาแล้วสิบบาทนะคะซึ่งเราก็สั่งแล้วด้วยนี่
บาททุกอย่างเลยค่ะ
ก็อยู่ติดกับร้านยำเลยนะคะทุกคนอันนี้ยำยี่สิบค่ะนี่เพราะว่ามีสองอย่าง มาเจ้าวันนี้ก็แบบว่าสั่งแบบกรุบกริบนิดๆหน่อยๆเพื่อชิมนะคะเพราะว่าวันนี้เรามี plan จะไปกินอีกเก้าร้อยแปดสิบเก้าร้าน <laughs> นี่ทุกคนอันนี้สิบบาทนะยำปลาหมึกนี่ของชีเน่แม้สิบบาทแบบปลาร้าอันนี้ก็สิบบาทนะซึ่งเราเลือกได้เลยแล้วก็สิบบาทนางก็ยำให้อ่ะดูสิน่ารักมากๆเลยแล้วก็อันนี้เป็นอันนี้ถือว่ามีสองถ้วยก็คือยี่สิบแล้วก็อันนี้รวมกันหลายอย่างมากไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่เดี๋ยวค่อยถามแม่ค้าอีกทีหนึ่งก็เหมือนยำมาม่าหนึ่งจานใหญ่ๆอ่ะทุกคนนี่ feel แบบยำมาม่าแล้วก็ใส่พวกลูกชิ้นต่างๆใส่หอยใส่หมูยอใส่เอ่อแซลมอนไปไหนแล้วแซลมอนนี่แซลมอนนะคะสองชิ้นอย่างนี้นะคะก็ตามราคาเลยนะคะมาแต่เรามาชิมดูว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะชิมน้ำยำเลยแต่ของชิมของยายหน่อยกับน้ำยำแบบไม่ปลาร้า เผ็ดเปรี้ยวได้นะแล้วก็มีมะม่วงทุกคนเพิ่มความเปรี้ยวไปอีกเนาะเปรี้ยวเนาะจี๊ดจ๊าบเป็นยำที่จี๊ดจ๊าบไส้กรอกอะไรก็คือปกติทุกคน
เปรี้ยว เปรี้ยว
กรอบได้ไหมได้เนาะ
ได้ได้
สำหรับสิบบาทยี่สิบบาทได้ทุกคนอืมไม่ต้องคาดหวังเลยมากแค่แบบแค่กินแล้วมันสดมันไม่มีกลิ่นคาวก็โอเคแล้วแล้วก็รสชาติคือแบบเข้มข้น
สิบบาทอะแก มะนาวสด
เออมีมะนาวสดมีพริกมีอะไรแบบเข้มข้นแล้วใส่มะม่วงด้วยร้อยคือว่าร้อยเนาะไหนลองชิมแบบปลาร้าของแม่หนึ่ง อืมยำหมึกจ้า
หมึกกับลูกชิ้นอะไรเด้งๆนะลูกชิ้นกุ้ง
อืมหมึกสดโอเคเลยแค่รู้ว่าหมึกสดก็โอเคแล้วก็น้ำยำคือแบบน้ำปลาร้าแบบไม่ได้เหม็นมากินยำไวๆบ้างยำไวๆกับ
ไก่เหรอ อืมหมึกอร่อย
แซลมอนใช่หมึกอร่อยกรุบ
หมึกกรอบ
หมึกกรุบกรอบเขาลวกกำลังดี ยำมาม่าก็แบบ feel แบบยำหน้าโรงเรียนแต่ว่ารวมแล้วจานเนี้ยไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะได้อยู่ทุกคนนะรสชาติก็คือแบบได้ตามมาตรฐานร้านยำเพลินๆกินเรื่อยๆแล้วคือกัดเข้าปากปุ๊บของสดก็คือจบแล้วร่อยแล้ว เนาะกินยอนเนาะ เอาไหมทำไมอ่ะ
เป็ดมาลานี่
แต่อร่อยนะ
ทำไมกินเผ็ดไม่ได้ตัวเองขายเครื่องแกงใต้สั่งได้นะคะที่เพจ
ของของยายเป็ดก็อร่อยนะ
แล้วนี้ก็เผ็ดเขาไม่อร่อยเหรอเผ็ดนี้
อืม
อร่อยแต่ว่ามันไม่เหมือนกันกับพริกแกงอ่ะ
แต่ว่า อันนู้นมันมีหลายอย่างผสมมันมีกระเทียมมีหอมมีหลายอย่าง
อืม
ยายแล้วพริกแกงยายเนี่ยขายมานานยังอ่ะ
ขายยี่สิบกว่าปีแล้วค่ะ
อ๋อก็ไอหลีเกิดคานงงงิงงงงิง
ก็ส่งเรียนอ่ะ
อ่า
หรอ
ก็ส่งเรียนอ่ะ
ก็ส่งรีเรียนน้องต้องรีเรียนจบ
เออเขาเป็น
พอเครื่องแกงนี่แหละ
เขาเป็นเจ้าดังของจังหวัดกระบี่นะทุกคน
ก็
เออสั่งได้นะคะที่เพจเครื่องแกงใต้ยายหนูรีโปรโมชั่นต่างๆในเพจบอกว่าโปรโมชั่นถูกมากสั่งสามถุงใหญ่แถมกะปิส่งฟรีด้วยมีลูกค้าประจำคือสั่งทุกอาทิตย์เลยชอบกินแกงเหลืองมากเลยนางสั่งทุกอาทิตย์เลยน่ารักมากๆแล้วเขาอวยพรมาด้วยว่าขอให้ขายดีเขาบอกเขาชอบมากเครื่องแกงใต้ยายหนูรีมีทุกแกงเลยแกงส้มแกงเหลืองแกงอะไรบ้างนะ
อืม อืม อืม
กิ้ง
คั่วกิ้ง
แกงพริกแกงไตปลาเป็ด
แกงพริกแกงไตปลาผัดเผ็ดสตออะไรเอาไปทำได้หมดเลยหลายคนคอมเมนต์มาเยอะว่าอยากให้ยายทำอาหารให้ดูแกงใต้ให้ดูเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ได้ทำคลิปแน่ขอให้กลับจากพัทยาก่อนเพราะว่าตรงนี้เดินสายไปหลายจังหวัดมาก
ไม่ต้องเร็วๆนี้หรอกเดี๋ยวถึงบ้านชีเน่ก็ปะทะกับเจ๊สร้อยอร่อยเลิศแล้ว
เออเออเดี๋ยวไปดูในช่องชีเน่นะในไลฟ์สดลองไปดู
หนึ่งคลิป
มาทุกคนเดี๋ยวให้น้องกินต่อตั้งกล้องจ้า อ่ะถ้าเกิดว่าใครจะมาร้านยำนี้นะคะก็เปิด จี พี เอส ว่ายำสิบบาทก็ถึงเลยแม่ค้าพร้อมขายมากเปิดทุกวันไหมคะ
ยอมพิบาท
เปิดทุกวันพุธค่ะ
หยุดทุกวันพุธนะคะ
ใช่
หยุดทุกวันพุธเนาะ กินได้เลยเลยร้อยโอเคขอตัวปิดคลิปก่อนนะคะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และอะไรมีหน้าที่แค่นี้แหละ
กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
เออ
กระดิ่งแต่กระดิ่งยังไงยาย
กระดิ่งตุ้งติ้งตุ้งติ้ง
เออ
<laughs> นะคะแล้วก็มาได้นะคะตามมาได้ร้านนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากลองแบบมีเงินกรุบกริบนิดๆหน่อยๆแม่ค้าก็ยำให้หนึ่งจานก็ยำให้จริงๆขอแค่มามาลองชิมนะคะก็ประมาณนี้เนาะโดยส่วนตัวก็ถือว่าโอเคเลยเหมือนกินยำสมัยเด็กๆยำแบบรถเข็นยำแบบยำง่ายๆยำบ้านๆอร่อยอ่ะแล้วแบบวัตถุดิบเขาคือดีไม่คาวอะไรเลยสมราคานะ
อืม
เนี่ยหมดแล้วอร่อยจริงไม่ใช่ว่าแค่ราคาถูกแล้วแบบรสชาติแบบบางๆเบาๆไม่ใช่รสชาติก็แบบเข้มข้น
เอาให้เอาแบบว่าจริงๆจังๆนะมาพัทยาต้องชิมให้ครบทุกร้าน
ทุกร้านจริง
พัทยาเมืองยาม
ยำประมาณแบบแสนล้านร้านน่ะเออใครแบบถูกจริตร้านแบบไหนก็ไปร้านนั้นแค่นั้นแหละนะหรือว่าใครอยากลองร้านใหม่ๆแบบหนูรีที่มาวันนี้ก็ตามมาได้นะจ๊ะไปแล้วจ้ะวันนี้บ๊ายบายจ้ะรีรีนูรี
รีนูรีรีนูรีรีนูรีนูรีนูรี
รีนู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 รี ร่อยร่อยเวอร์